มาเห็นเครื่องสไลเดอร์นะคะ ก็คิดถึงตอนที่เป็นเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กเด็กๆเนี่ยเวลาเขาเล่นสนุกสนานเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะเขาโอ้สนุกสนานเพลิดเพลินของเขาไปใช่ไหมคะทำให้นึกถึงเรื่องราวเรื่องนึงค่ะ นั่นก็คือ เรื่องจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกค่ะ จิตสำนึกก็คือจิตของคนเรานี่แหละ จิตของคนเรามีอยู่สามจิตนะคะ ก็คือจิตสำนึก จิตใต้สำนึก แล้วก็สนามจิตค่ะ จิตสำนึกนี่ก็คือทำหน้าที่รับข้อมูล แต่จะ ทำ จะหลับเวลาที่เราหลับค่ะ ส่วนจิตใต้สำนึกนี้นะคะ จะทำงานตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บข้อมูลข้ามภพข้ามชาติเลยนะคะ เราจะสังเกตว่ามีบางคนเด็กๆเนี่ยเพิ่งเกิดมา แต่ทำไมเขามีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ มีความชอบอย่างนี้ เหมือนกับเราเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเด็กบางคนนี่ชอบไปวัด อยากบวช อยาก เอ่อ ชอบทำบุญ ชอบใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าสิ่งนั้นนั่นก็คือเขาเก็บ ข้อมูลข้ามภพข้ามชาติมา เป็นเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก เล่าให้ฟังง่ายๆค่ะ จิตใต้สำนึกนี่นะคะ จะดื่มกินความรู้สึก ดื่มกินอารมณ์นี่เป็นอาหาร ก็คือเขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรหรอกค่ะ เขารู้แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้จิตใต้สำนึกชอบ โอ้ เป็นอะไร ถ้าเรามีความสุข มีความสุข อ๋อ แสดงว่าเธอชอบมีความสุขใช่ไหม เดี๋ยวฉันส่งความสุขมาให้ อ่า ทำอย่างนี้แล้วมีความสุขชอบรักอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาจะส่งสิ่งนั้นมาให้เรา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงจะต้องมีการโปรแกรมจิตในช่วงที่ ก่อนที่เราจะหลับกำลังสลึมสลืออย่างนี้นะคะ หรือว่าในช่วงที่ ตื่นนอนตื่นเช้ามาใหม่ๆที่เรายังงัวเงียอยู่ยังยังไม่สดชื่นดี นั่นก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะโปรแกรมจิต โปรแกรมเรื่องราวดีๆ เข้าไปฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราโปรแกรมเข้าไปกลับเข้ามาหาเราค่ะ